ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ ลุกโลมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมัสกรมิ่งเมือง ตอนนี้ศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านดงไทยวิทยา อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรม โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าแต่ละกิจกรรมให้ประโยชน์อะไรกับผม บางครั้งผมก็ทำให้มันจบๆไปในแต่ละวัน แต่วันนี้ผมได้รู้แล้วว่าการทำกิจกรรมได้ทำให้ผมเรียนรู้และเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เป็นกิจกรรมดีๆ ที่เสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมือง ให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง รู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ชุมชน และสังคม อย่างต่อเนื่อง กิจกรรมเก็บขยะ ทำความสะอาดศาสนสถาน โรงเรียน ชุมชน และสถานที่ราชการ กิจกรรมปลูกป่า อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ กิจกรรมลูกเสือ ปลูกฝังความมีระเบียบวินัย สร้างความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ให้มีนิสัยในการสังเกต จดจำ เชื่อฟัง และพึ่งตนเอง ปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม รู้จักรักษาและเสริมสร้างจารีตประเพณี วัฒนธรรม และความมั่นคงของประเทศชาติ วันนี้ผมพร้อมแล้วครับที่จะทำความดี ความดีในแบบที่ผมและทุกๆท่านทำได้ ทำความดีด้วยหัวใจที่ผมมี และรักในการทำความดีด้วยหัวใจ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย